สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะคลิปนี้ก็จะมาแจกครับผม พลขับนะกับกิจกรรม Giveaway ฮะนะครับครั้งนี้ครับครั้งล่าสุดของเราก็จะเป็นการแจกพลขับครับ นะพลขับที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพกับปืนลูกซองนะแต่ผมเองก็ยังไม่เคยใช้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม ว่าคนขับคนนี้คือใคร ไปครับ ปั๊บ ตรงนี้เลยนะครับพลขับครับ แล้วไปดูรายชื่อพลขับก็คือเจ้าตัวนี้ฮะเอ็ดดี้นอฟ แอดเอ็ดดี้โนน ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะมัน NOLL ครับ นะเอ็ดดี้โนก็คือไอ้เจ้าตัวที่ ถือสเก็ตบอร์ดตัวนี้ครับนี่เลย นี่ฮะ นะครับ หุ่นยนต์ที่ใช้ปืนลูกซองนะครับก็จะเพิ่มอัตราการยิงนะครับให้กับปืนที่ใช้ ประเภทของลูกซองนะได้หมดครับอะไรที่มีกลไกเหมือนปืนลูกซองนะครับเจ้าหุ่นตัวนี้ เจ้าคนขับตัวนี้ก็จะเพิ่มอัตราการยิงครับหมายถึงว่า อาจจะยิงเร็วขึ้น 10% นะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับผมเองยังไม่เคยใช้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมาะกับพวกปืนนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฮะ ที่เป็นลูกซองนะ สไตล์ลูกซองนั้นก็มีอยู่เยอะครับผมเองเนี่ยแทบจะไม่ใช้เลยหลังจากที่มันโดน nerf อัตราการยิงนะครับ ก็คือช่วงยิงที่เป็น reload ช้าเดี๋ยวพาไปดูไม่ใช่อันนี้นะครับ นี่อันนี้ครับ อันนี้ครับพวกประเภทนี้ฮะเอาไปอยู่ไหนหมด นี่ครับนี่ก็ถือว่าเป็นลูกซองชนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยอันเนี้ย นี่ครับกัตนะครับ กัตนี่ก็ถือว่าเป็นปืนลูกซองชนิดหนึ่งครับเป็นลักษณะการยิงเหมือนปืนลูกซองไม่รู้ผมเข้าใจผิดหรือเปล่านะ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับต้องลองครับผมเองก็ยังไม่ได้ลองนะแต่คิดว่าน่าจะใช่ครับแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะทุกคนหลายอันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก นี่ฮะเจ้านี้ด้วยครับนี่ฮาโลครับ นะฮาโลก็เหมือนกันครับเป็นลักษณะที่ยิงคล้ายๆเหมือนปืนลูกซองครับทั่วมีกลไกคล้ายๆกันนะ ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้กับหุ่นตัวนี้ครับนะ นี่ครับ เนี่ยยิงเป็นชุดนะครับเพิ่มอัตราการยิงอาจจะทำให้ยิงเร็วขึ้นนะต้องลองครับ งานนี้ต้องลองผมก็มีอยู่หลายตัวนะอันนี้ก็เป็นการแนะนำคร่าวๆครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะทุกคนนะครับก็ถือซะว่า งานนี้ผมก็แจกมันมีประโยชน์นะครับกับหุ่นตัวที่แบบว่า ได้ไปแล้วเนี่ยนะครับแยกนะครับไปใช้ได้นะครับมันใช้ได้กับหุ่นทุกตัวนะที่ติดปืนลูกซอง ที่ติดปืนที่มีกลไกเหมือนกับปืนลูกซองอะไรนะครับผม โอเคฮะ หลังจากที่คุยเรื่องประสิทธิภาพคุยเรื่องไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกติกากันดีกว่าครับ ว่า ต้องทำยังไงและครั้งนี้ต้องพิมพ์อะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเดิมไปดูเลยครับ โอเค มาสู่หน้านี้ครับ แน่นอนนะ ก็จะขึ้นกติกาทั้งหมดเอาไว้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆนั้นพิมพ์นะครับ ตามนี้เลยนะ ก็คือขั้นแรกเนี่ยเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถึงจะห่างหายกันไปแต่ยังไงก็ยังคิดถึงครับ กดไลค์ครับผมสำหรับน้องๆนะครับ ที่มาเล่นใหม่หรือผู้เล่นใหม่นะครับ กด Subscribe ครับผม เพื่อ จะได้มีไม่พลาดข่าวสารที่ดีนะครับ แล้วก็การแจกของรางวัลแบบนี้นะเพราะเราแจกกันเกือบทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับนะจะได้ไม่พลาดนะ กด Subscribe ครับ แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อันต่อไปครับเป็นสิ่งสำคัญเลยก็คือนะครับแฮชแท็กครับ WR win ครับ Eddie ครับ ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ย้ำอีกทีฮะแฮชแท็ก WR win ครับ Eddie ครับ นะครับ แล้วก็ ID ของเพื่อนนะ คือ ID เนี่ยต้องคัดลอกมานะครับผม ID ของเพื่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย แพลตฟอร์มครับ เพื่อนใช้แพลตฟอร์มอะไรก็สามารถบอกกันได้ครับ Steam iOS หรือ Android หรือMy Game หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ สามารถพิมพ์บอกกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นคนไทยก็คอมเมนต์ภาษาไทยมาสักหน่อยนะจะได้ทราบครับ และหลายคนใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ แต่พิมพ์ภาษาไทยสักนิดนึงนะ ให้ผมรู้ครับว่าอ๋อนี่คือคนไทยนะครับ เวลาได้เนี่ยผมจะได้ดีใจครับ เพราะว่าพักหลังเนี่ยสุ่มเนี่ยจะไม่ค่อยได้คนไทยเลยนะแต่ก่อนนะยังได้อยู่คนสองคนนะครับ ทุกวันนี้เหลือคนเดียวนะ แม่นะครับ โอเคฮะนะครับ แล้วก็ ตอนนี้กติกาเราก็ขึ้นมาให้เป็นเวลานาทีกว่า น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ช่วงนี้ก็ ผมเองก็ฉีดวัคซีนมาทุกอย่างก็โอเคแล้วนะครับไข้ก็ลดลงเรื่อยๆครับ แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวไปทำงานต่อครับ วันอาทิตย์นี้ได้ข่าวว่าจะหยุด1วันนะ อาจจะมีการ stream ตั้งแต่เช้ากันเลยครับ นะสำหรับวันอาทิตย์ครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็สามารถเฝ้ารอได้เลยนะ ผมว่าผมเนี่ยอยาก stream มากๆเลยอยากคุยกันเพื่อนครับไม่ได้ stream นานครับ จะได้สอน อะไรต่างๆนะครับ ในเซิร์ฟ test ด้วยอะไรด้วยจะได้พูดทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งผมจะโพสต์บอกไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ในเวลาการ stream นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ คลิปแจกก็จะ ผมก็จะทำสั้นๆครับ เวลาคลิปแจกของผมจะทำสั้นๆนะ เพื่อให้ทุกคนนั้น เขาเรียกว่าเข้าใจแล้วก็ไม่ผิดพลาดนะ จะไม่ทำอย่างอื่นปนด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ของผมเลย เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้ากับกิจกรรมดีๆ Giveaway อย่าลืมไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ